ห้องบอลรูมสว่างไสวไปด้วยแสงไฟสีทอง เสียงหัวเราะก้องไปทั่วห้องจัดงานแต่งงานอันหรูหรา หญิงสาวสวยเดินเข้ามาพร้อมกับคนแปลกหน้าที่อยู่เคียงข้าง เขาสวมชุดสูทสีดำเรียบๆ บุคลิกของเขาสงบนิ่งและมั่นคง ทุกสายตาหันไปมองพวกเขา พิธีกรประกาศเจ้าสาว อดีตแฟนสาวของผู้หญิงที่เพิ่งเข้ามา แขกที่โต๊ะใกล้ๆกระซิบ นั่นคือเธอคนที่เขาทิ้งไว้เพื่อแลกเงิน เธอบีบมือชายที่อยู่ข้างๆเธอ เขาโน้มตัวเข้ามาใกล้และพูดเบาๆ หายใจเข้าลึกๆ คืนนี้ไม่มีใครทำให้คุณอับอายอีกแล้ว เคารพในแบบของเธอ ถ้าคุณเชื่อว่าผู้ชายที่แท้จริงปกป้องโดยไม่ต้องพูด3 สัปดาห์ก่อนเอมม่าเพียรนั่งอยู่ในร้านกาแฟ จ้องมองการ์ดเชิญงานแต่งงานในมือ ซองจดหมายหนาราคาแพง ตัวอักษรสีทองนูน แบบที่สื่อถึงความมั่งคั่งและสถานะ แฟนเก่าของเธอกำลังจะแต่งงานกับลูกสาวของประธาน งานแต่งงานที่ออกแบบให้ดูเหมือนขบวนพาเหรดแห่งชัยชนะ การเฉลิมฉลองทุกสิ่งทุกอย่างเอมม่าไม่ใช่ เพื่อนสนิทของเธอ ซาร่าเลื่อนตัวไปนั่งที่เก้าอี้ตรงข้ามเธอ คุณจะไม่ไปสู่ละครสัตว์นั้น เอมม่าเงยหน้าขึ้นมองดวงตาของเธอเหนื่อยล้า รอยคล้ำใต้ตาฉันต้อง ถ้าฉันไม่ไปทุกคนจะบอกว่าฉันยังเสียใจอยู่ ว่าเขาชนะซาร่าจับมือเธอ งั้นเธอก็ต้องมีเดทไม่ใช่เพื่อชนะใจเขากลับมา เพื่อแสดงให้เห็นว่าเธอผ่านมันไปแล้ว เอมม่าหัวเราะอย่างขมขื่น ใครจะไปงานแต่งงานของแฟนเก่ากับฉัน บ้าไปแล้ว ไม่มีใครอยากเป็นส่วนหนึ่งของความอับอายนั้นหรอก ซาร่าโน้มตัวไปข้างหน้าฉันรู้จักใครคนหนึ่ง เพื่อนของฉันคนหนึ่งชื่อแจ็ค เอมม่าขมวดคิ้วเขาเป็นใคร ซาร่ายิ้ม คนที่ไม่ยอมให้ใครมาผลักไสเธอ แจ็คโรแวนอายุ 39 ปี อดีตนาวิกโยธินที่เคยประจำการในต่างประเทศ2 ครั้ง ตอนนี้เขาทำงานเป็นวิศวกรอิสระ งานเงียบๆรายได้มั่นคง เขาเป็นพ่อเลี้ยงเดี่ยว ลิลลี่ลูกสาวของเขาอายุ7 ขวบ ภรรยาของเขาเสียชีวิตไปเมื่อ3 ปีก่อน เมื่อซาร่าโทรหาเขาเขาตั้งใจฟังอย่างเงียบๆ แล้วเขาก็ถามคำถามหนึ่งข้อ เธอต้องการการปกป้องหรือการแสดง ซาร่าหยุดทั้งสอง แจ็คพบกับเอมม่า2 วันต่อมาที่สวนสาธารณะ ลูกสาวของเขานั่งอยู่บนชิงช้าใกล้ๆหัวเราะอย่างสบายใจ เอมม่ามาถึงช้าเธอรู้สึกประหม่า เธอสวมชุดเดรสเรียบๆไม่แต่งหน้า มัดผมไว้ด้านหลังเธอดูบอบบาง แจ็คตัวเล็กยืนขึ้นเมื่อเธอเดินเข้ามาหา สูงไหล่กว้าง บุคลิกสงบนิ่งการจับมือของเขามั่นคงแต่อ่อนโยน ซาร่าเล่าเรื่องงานแต่งงานให้ฉันฟัง เอมม่าพยักหน้าอย่างรวดเร็วฉันรู้ว่าฟังดูสิ้นหวัง แต่ฉันแค่อยากมีใครสักคนอยู่เคียงข้าง เพื่อที่ฉันจะได้ไม่ดูน่าสงสารต่อหน้าคนอื่น แจ็คมองเธออยู่ครู่หนึ่ง ดวงตาของเขามั่นคงไม่มีการตัดสิน ฉันจะไม่แสร้งทำเป็นรักคุณ แต่ฉันจะทำให้แน่ใจว่าไม่มีใครไม่เคารพคุณ เอมม่ากระพริบตาแค่นั้นเอง ไม่มีคำถามใดๆคุณไม่อยากรู้หรอกว่าเกิดอะไรขึ้น เขาส่ายหัวคุณไม่ได้เป็นหนี้ฉันเรื่องของคุณ คุณแค่ต้องการใครสักคนอยู่เคียงข้างคุณ ฉันสามารถเป็นแบบนั้นได้ บางอย่างในน้ำเสียงของเขาทำให้เธอรู้สึกปลอดภัย ได้รับการปกป้องราวกับว่ามีคนคอยช่วยเหลือเธอในที่สุด เธอมองลงไปที่ข้อมือของเธอ สร้อยข้อมือเงินเส้นบางๆสะท้อนแสงแดด ของขวัญวันเกิดจากแฟนเก่าของเธอ เธอยังคงใส่ทุกวัน เธอไม่รู้ว่าทำไมแจ็คถึงสังเกตเห็น แต่เขาไม่ได้พูดอะไรลูกสาวของเขาวิ่งมาชน พ่อที่หายใจไม่ออกและยิ้มแย้ม แจ็คยิ้มอยู่ตรงนี้ ใบหน้าของเขาทำให้เพื่อนคนหนึ่งอ่อนลง คุณเอมม่าเด็กหญิงตัวน้อยโบกมืออย่างเขินอาย สวัสดีค่ะคุณเอมม่า เอมม่าโบกมือตอบเป็นครั้งแรกในรอบหลายสัปดาห์ เธอยิ้มอย่างจริงใจยิ้มอย่างจริงใจ สวัสดีค่ะลิลลี่ พวกเขาคุยกันอีก 2-3 นาที เรื่องไม่สำคัญอะไรอากาศ สวนสาธารณะเรื่องปกติ เมื่อเอมม่าจากไปเธอรู้สึกเบาสบายขึ้น ราวกับว่าเธออาจจะรอดจากงานแต่งงานนี้ได้จริงๆ ท้ายที่สุดคุณดูจากที่ไหน สมัครสมาชิกเพื่อจะได้ไม่พลาดสิ่งที่จะเกิดขึ้นต่อไป สถานที่จัดงานแต่งงานนั้นน่าทึ่งมาก ห้องบอลรูมโรงแรม5ดาวใจกลางเมือง โคมระย้าคริสตัลห้อยลงมาจากเพดานโค้ง กุหลาบขาวและกล้วยไหมประดับประดาทุกพื้นผิว วงออเคสตราบรรเลงดนตรีสดเบาๆ ดนตรีคลาสสิกบรรเลงเป็นพื้นหลัง นี่ไม่ใช่แค่งานแต่งงาน แต่มันคือการแสดง เอมม่าก้าวลงจากรถ ชุดของเธอดูสง่างามแต่เรียบง่าย รองเท้าส้นสูงสีน้ำเงินกรมท่าเรียบง่าย ไม่มีอะไรแจ็คผู้ฉูดฉาดก้าวออกมาข้างๆเธอ ชุดสูทสีดำเสื้อเชิ้ตสีขาว ไม่ผูกเนคไทเขาดูราวกับว่าเขาเป็นคนสำคัญไม่ว่าจะยืนอยู่ตรงไหนก็ตาม เขายื่นแขนออกมาพร้อม เธอสูดหายใจเข้ามือสั่นเทา ไม่แต่ไปกันเถอะ พวกเขาเดินเข้ามาด้วยกันเคียงข้างกัน ทุกคนหันมามองทันที เสียงกระซิบกระซาบดังไปทั่วฝูงชน นั่นคือเธอคนที่เขาทิ้ง เธอมาจริงๆผู้ชายที่อยู่กับเธอคือใคร คงจ่ายเงินให้เขามาที่นี่ เอมม่ารู้สึกแน่นหน้าอก อากาศรู้สึกหนาและร้อนเกินไป แจ็ครู้สึกว่ามือของเธอสั่นอยู่บนแขนของเขา เขาโน้มตัวเข้ามาใกล้เสียงของเขามั่นคง สายตาจ้องไปข้างหน้ายิ้มราวกับว่าคุณเป็นเจ้าของห้อง เธอพยายามยิ้มแต่เธอก็ยังคงก้าวเท้าไปข้างหน้าทีละก้าว พวกเขาเจอโต๊ะของพวกเขาแล้ว มันอยู่ใกล้ด้านหลังของห้องบอลรูม ไกลจากเวทีหลักตั้งใจจัดวาง การดูถูกเบาๆ ผู้หญิงคนหนึ่งที่โต๊ะมองเอมม่าตั้งแต่หัวจรดเท้า รอยยิ้มของเธอเย็นชาโอเอมม่า ฉันไม่คิดว่าคุณจะมาจริงๆ แขกอีกคนยิ้มเยาะใส่ผู้ชายในราคาแพงดูสิ คุณกล้าหาญมากหรือบางทีก็แค่อยากรู้ว่าคุณเสียอะไรไปบ้าง แขกคนที่สามหัวเราะเบาๆ บางคนก็อดไม่ได้ที่จะก้าวต่อไป ใบหน้าของเอมม่าแดงก่ำเธอมองลงไปที่ตัก ลำคอตึงแจ็คดึงเก้าอี้ออกมาให้เธอ อย่างช้าๆอย่างตั้งใจ แล้วเขาก็นั่งลง ของตัวเองอยู่ข้างๆเธอ เขามองไปรอบๆโต๊ะ สีหน้าของเขาสงบเกือบจะเป็นมิตร เรามาฉลองความรัก ไม่ได้นินทาเสียงของเขาเบา แต่มันมีน้ำหนักมาก โต๊ะเงียบลงไม่มีใครพูดอะไรอีก พิธีเริ่มต้นขึ้นเอมม่าแทบไม่ได้ยินคำสาบาน จิตใจของเธอเต้นระรัวมือของเธอเย็นเฉียบ เธอมองไปรอบๆห้อง สงสัยว่าใครอีกที่กำลังตัดสินเธอ งานเลี้ยงเริ่มดนตรีดังไปทั่วห้องบอลรูม ผู้คนเริ่มเต้นรำแชมเปญรินอย่างอิสระ การกล่าวอวยพรเริ่มขึ้น พ่อของเจ้าสาวพูดถึงมรดกและครอบครัว พ่อของเจ้าบ่าวพูดถึงความสำเร็จและความทะเยอทะยาน จากนั้นเจ้าสาวก็เดินเข้ามาที่โต๊ะ วิกตอเรียลูกสาวประธาน สูงสง่า ประดับเพชรเธอหยุดอยู่ข้างๆเอมม่า ยิ้มหวานๆเกินไป เอมม่าเธอมาได้ยังไง ช่างกล้าหาญเหลือเกินเธอหยุดพูด ปล่อยให้คำพูดค้างอยู่ในอากาศ หรือเพื่อนเจ้าสาวของเธอสิ้นหวังหัวเราะเยาะอยู่ข้างหลังเธอ อ่อนโยนโหดร้าย เอมม่าปิดคอเธอพูดไม่ออก หายใจไม่ออกแจ็คลุกขึ้นยืนอย่างช้าๆ ไม่รีบร้อนเขายิ้มที่วิกตอเรีย สุภาพเกือบจะอบอุ่น ขอแสดงความยินดีกับงานแต่งงานของคุณ พิธีนี้สวยงามมาก วิกตอเรียกระพริบตาเธอไม่ได้คาดหวังความเมตตา ขอบคุณแจ็คพยักหน้าหนึ่งครั้ง เอมม่าและฉันมีความสุขที่ได้อยู่ที่นี่ ความรักควรได้รับการเฉลิมฉลองเสมอ ไม่ว่าใครจะมองอยู่เขาก็นั่งลงอีกครั้ง วิกตอเรียลังเลแล้วเดินจากไป ความมั่นใจของเธอสั่นคลอนเล็กน้อย เอมม่ากระซิบว่าคุณไม่จำเป็นต้องทำแบบนั้น แจ็คมองเธอด้วยสายตาที่มั่นคง ใช่ฉันทำ พิธีกรหยิบไมโครโฟนขึ้นมา ชายวัยกลางคนเสียงทรงพลัง สุภาพบุรุษและสุภาพสตรี เราขอเชิญแขกมาร่วมพูดคุยกันสักหน่อย ใครก็ตามที่อยากจะดื่มอวยพรให้กับคู่บ่าวสาว เจ้าบ่าวยืนขึ้นแดเนียล แฟนเก่าของเอมม่าสูงหล่อเหลามั่นใจ รอยยิ้มของเขาดูพึงพอใจและพึงพอใจ ฉันอยากจะขอบคุณทุกคนที่มาร่วมงานในคืนนี้ ที่สนับสนุนเรามาตลอด เขาหยุดพูดอย่างกระทันหันดวงตาของเขากวาดมองไปทั่วห้อง การแต่งงานไม่ใช่แค่เรื่องความรัก แต่มันคือการสร้างบางสิ่งที่เป็นจริง บางสิ่งที่ยั่งยืน หยุดอีกครั้งบางคนรู้ไหมว่ามันเป็นยังไง การสูญเสียสิ่งที่พวกเขาไม่มีปัญญาจ่าย เสียงหัวเราะดังก้องไปทั่วฝูงชน ไม่ดังมากแต่ก็เพียงพอ หน้าของเอมม่าซีดเผือด เธอรู้สึกเหมือนกำแพงกำลังปิดล้อม เธอรู้ว่าคำพูดนั้นมุ่งเป้ามาที่เธอ ทุกคนรู้ว่าเธออยากหายตัวไป วิ่งออกจากห้องบอลรูม ไปร้องไห้ที่ไหนสักแห่งที่ไม่มีใครเห็นเธอ แจ็ควางมือราบลงบนโต๊ะ กรามของเขาเกร็งเล็กน้อย เขาหันไปหาเอมม่าถ้าฉันพูดอะไรออกไป เอมม่าจับแขนเขาเสียงของเธอสั่นเครือ ได้โปรดอย่าก่อเรื่อง ไปกันเถอะเขามองเธอ ดวงตาของเขาสงบนิ่งใจดี ฉันจะไม่ก่อเรื่องเขาหยุดพูด ฉันจะสร้างความทรงจำเขาลุกขึ้นยืน ห้องเริ่มเงียบลงแจ็คเดินไปข้างหน้า ก้าวเดินของเขาด้วยความมั่นใจ ผู้คนเริ่มสังเกตเห็นบทสนทนาหยุดลง แว่นตาถูกลดระดับลงเขาเอื้อมมือไปหาพิธีกร ยื่นมือออกไปฉันขอ พิธีกรดูสับสนแต่ก็ยื่นไมโครโฟนให้ แจ็คหันไปเผชิญหน้ากับฝูงชน ทุกสายตาในห้องบอลรูมจ้องมองมาที่เขา วิกตอเรียดูประหม่าแดเนียลดูหงุดหงิดและสับสน หัวใจของเอมม่าเต้นแรงมาก เธอคิดว่าทุกคนจะได้ยิน แจ็คกระแอม ไมโครโฟนขยายเสียงผ่านลำโพง คืนนี้ฉันไม่ควรพูด เสียงของเขาทุ้มลึกและชัดเจน มันดังไปทั่วทุกมุมห้องโดยไม่ต้องตะโกน ฉันเป็นแค่แขกและพ่อ เขาหยุดพูดปล่อยให้ความเงียบเข้าปกคลุม แต่ฉันอยากจะพูดอะไรบางอย่างเกี่ยวกับผู้หญิงคนนั้น ฉันมาที่นี่กับเอมม่าหยุดหายใจ ตอนนี้ห้องเงียบสนิทแล้ว ไม่มีเสียงเพลงไม่มีเสียงกระซิบ ไม่มีอะไรเลยมีเพียงแจ็คยืนอยู่ต่อหน้าคน200คนกำลังจะพูดอะไรบางอย่างที่ไม่มีใครลืม แจ็คยืนถือไมโครโฟน ทุกคนกำลังดูอยู่เขาจะพูดอะไร แจ็คยืนอยู่หน้าห้องบอลรูม ไมโครโฟนในมือคน200คนจ้องมองเขาอย่างรอคอย อยากรู้ว่าเขาจะพูดอะไร เขาหายใจช้าๆปล่อยให้ความเงียบก่อตัวขึ้น แล้วฉันก็เริ่มพูดว่าฉันไม่ควรพูดคืนนี้ ฉันเป็นแค่แขก คนแปลกหน้าสำหรับพวกคุณส่วนใหญ่และเป็นพ่อ เขาหยุดพูดปล่อยให้คำพูดเหล่านั้นเข้าครอบงำฝูงชน แต่ฉันอยากจะพูดเกี่ยวกับผู้หญิงที่ฉันมาด้วยคืนนี้ เอมม่ารู้สึกว่าทุกสายตาในห้องจับจ้องมาที่เธอ ใบหน้าของเธอร้อนเผาเธออยากหายตัวไป แจ็คยังคงพูดด้วยน้ำเสียงอ่อนโยนแต่หนักแน่น ฉันยังจะไม่เอ่ยชื่อเธอสิ่งสำคัญคือเธอเป็นใคร เธอเป็นคนที่รักสุดหัวใจ คนที่เชื่อมั่นในคนอื่นแม้ในยามที่พวกเขาไม่คู่ควร แม้ในยามที่พวกเขาทำร้ายเธอเธอก็ยังคงซื่อสัตย์ รักษาสัญญาปรากฏตัวแม้ในยามที่เจ็บปวด แม้ในยามที่เธอต้องสูญเสียทุกอย่าง แขกบางคนขยับตัวอย่างอึดอัดบนที่นั่ง พวกเขารู้ว่าเขากำลังพูดถึงพวกเขา แดเนียลกอดอกกรามแน่น ใบหน้าของเขาเสียงของเรดแจ็คเบาลง เป็นส่วนตัวมากขึ้นเปราะบางมากขึ้น3 ปีก่อนภรรยาของฉันกำลังจะเสียชีวิต มะเร็งระยะที่4รุนแรง เรารู้ว่าเธอมีชีวิตอยู่ได้ไม่นาน อาจจะหลายสัปดาห์หรือหลายวัน เธออยู่ในโรงพยาบาลในช่วงสัปดาห์สุดท้าย ฉันอยู่ที่นั่นทุกวัน ทุกเช้าทุกคืน เขาละสายตาไปครู่หนึ่ง แต่ฉันยังมีลูกสาววัย7 ขวบที่ต้องการฉัน ซึ่งกำลังสูญเสียแม่ของเธอไป ใครต้องการให้พ่อของเธอเข้มแข็ง ผู้หญิงบางคนในฝูงชนเช็ดน้ำตา เรื่องนี้กระทบใจฉันมาก ฉันไม่สามารถอยู่สองที่พร้อมกันได้ แกรสภรรยาของฉัน กลัว กลัวมากกลัวที่จะตายเพียงลำพัง กลัวที่จะหายใจเฮือกสุดท้าย โดยไม่มีใครจับมือ ดวงตาของเอมม่าเต็มไปด้วยน้ำตา เธอยังไม่เข้าใจ ว่าทำไมเขาถึงเล่าเรื่องนี้ คืนหนึ่งฉันต้องออกจากโรงพยาบาล ลูกสาวของฉันมีคอนเสิร์ตที่โรงเรียน เธอกำลังร้องเพลงเดี่ยวที่ฉันสัญญากับเธอไว้ว่าจะอยู่ที่นั่น ฉันผิดสัญญาไม่ได้ แต่การจากภรรยาไปในคืนนั้น การรู้ว่าเธออาจจะตายในขณะที่ฉันไม่อยู่ เป็นการตัดสินใจที่ยากที่สุดที่ฉันเคยทำมา ห้องเงียบสงัด ทุกคนกลั้นหายใจ ฉันบอกแกรสว่าฉันจะกลับมาโดยเร็วที่สุด เธอบอกให้ฉันไปอยู่กับลูกสาวของเรา แต่ฉันเห็นความกลัวในดวงตาของเธอ ความหวาดกลัวที่ต้องอยู่คนเดียว แจ็คกระแอมเพื่อกลั้นอารมณ์ เมื่อฉันกลับมา3 ชั่วโมงต่อมา ฉันวิ่งไปที่ห้องของเธอด้วยความหวาดกลัวกับสิ่งที่จะเจอ กลัวว่าฉันมาสายเกินไป แต่เมื่อฉันเดินเข้าไปฉันพบว่าภรรยาของฉันกำลังนอนหลับ จริงๆ แล้วกำลังนอนหลับอย่างสงบ สงบเป็นครั้งแรกเวลาผ่านไปหลายสัปดาห์ เขาเงยหน้ามองเอมม่าโดยตรง ตอนนี้พยาบาลที่สถานีบอกฉัน มีคนนั่งอยู่กับเธอตลอดเวลา จับมือเธอพูดคุยกับเธอ อ่านหนังสือให้เธอฟังหญิงสาวที่ไม่ใช่ครอบครัว ไม่ใช่เพื่อนไม่จำเป็นต้องอยู่ที่นั่นเลย เอมม่าหายใจติดขัด ตอนนี้เสียงของแจ็คเบาลง แค่คนคนหนึ่งที่เห็นผู้หญิงคนหนึ่งหวาดกลัวอยู่บนเตียงในโรงพยาบาล และตัดสินใจว่าเธอไม่ควรอยู่คนเดียว น้ำตาเริ่มไหลอาบใบหน้าของเอมม่า ความทรงจำกำลังกลับมาอีกครั้ง เศษชิ้นส่วนของมันแตกละเอียด แจ็คล้วงมือเข้าไปในกระเป๋าเสื้อแจ็คเก็ต หยิบกล่องกำมะหยี่ใบเล็กออกมา ขอบสีฟ้าสึกกร่อนเขาเปิดมันอย่างช้าๆ ข้างในมีสร้อยข้อมือเงินเส้นเล็กๆที่ดูบอบบาง เรียบง่ายเหมือนกับที่เอมม่าสวมที่ข้อมือของเธอ ทั้งห้องเอนตัวไปข้างหน้าเพื่อดู ภรรยาของฉันสวมสร้อยข้อมือเส้นนี้ทุกวัน เป็นเวลา 20 ปีแล้วที่เธอไม่เคยถอดมันออกเลย ไม่เคยแม้แต่ครั้งเดียวไม่เคยเลย เขายกมันขึ้นเพื่อให้ทุกคนเห็นได้อย่างชัดเจน หญิงสาวคนนั้นที่เป็นพยาบาล เธอชื่อเอมม่าเพียร์เอมม่าเอามือปิดปากทั้งสองข้าง ตอนนี้เธอสะอื้นจนควบคุมตัวเองไม่ได้ เธอนั่งอยู่กับภรรยาผม3 ชั่วโมงในคืนนั้น เธอจับมือเธอไว้ เธอเล่าเรื่องราวชีวิตของเธอเอง ความฝันของเธอความหวังของเธอ เธอบอกภรรยาผมว่าไม่เป็นไรที่จะพักผ่อน ว่าเธอไม่ต้องกลัว ว่าเธอไม่ได้อยู่คนเดียวอีกต่อไป เสียงของเขาเต็มไปด้วยความรู้สึก ตอนนี้ภรรยาผมเสียชีวิตในอีก2 วันต่อมา เธอนอนหลับอย่างสงบ โดยมีผมและลูกสาวอยู่ข้างๆเธอ แต่เธอไม่กลัวอีกต่อไป เพราะมีคนแสดงความเมตตาต่อเธอ เมื่อเธอต้องการมากที่สุดห้องก็เงียบสงัด หลายคนมีน้ำตาไหลอาบแก้ม ตอนนี้แจ็คยิ้มเล็กน้อยท่ามกลางน้ำตาของเขาเอง หลังจากแกรสเสียชีวิต ผมพยายามหาพยาบาลคนนั้นเพื่อขอบคุณเธอ เพื่อตอบแทนเธอ แต่เธอย้ายไปโรงพยาบาลอื่น เมืองอื่นที่ผมตามหามานานหลายเดือน ไม่เคยเจอเธอเลยแต่ผมไม่เคยลืมชื่อเธอ เอมมาเพียร์ เอมมาหายใจไม่ออก เธอไม่สามารถรับรู้สิ่งที่เกิดขึ้นได้ เมื่อไม่กี่สัปดาห์ก่อนซาร่าเพื่อนของผมโทรมาฉัน เธอเล่าให้ฉันฟังเกี่ยวกับงานแต่งงาน เกี่ยวกับเพื่อนของเธอที่ต้องการการสนับสนุน คนที่เคยเจ็บปวดและอับอายขายหน้า เขาถูกทิ้งไว้ข้างหลังเขาหยุดพูดเพื่อให้เกิดความรู้สึก เธอบอกว่าเธอชื่อเอมมาเพียร์ ฉันรู้ดีว่าเธอเป็นใคร ฉันรู้ว่าฉันต้องอยู่ที่นั่น แจ็คหันกลับไปเผชิญหน้ากับฝูงชนอีกครั้ง ท่าทางของเขายืดตรงขึ้น ดังนั้นเมื่อมีคนถามฉันว่าทำไมฉันถึงมาที่นี่คืนนี้ ทำไมฉันถึงมางานแต่งงานของแฟนเก่าของคนแปลกหน้า นั่นเป็นเพราะฉันติดหนี้ผู้หญิงคนนี้ทุกอย่าง เธอมอบความสงบสุขให้กับภรรยาของฉันในช่วงเวลาสุดท้ายของชีวิต เธอมอบของขวัญที่ทำให้ฉันรู้ ภรรยาของฉันไม่ได้ตายด้วยความกลัวและโดดเดี่ยว เสียงของเขาหนักแน่นทรงพลังไม่หวั่นไหว ลูกผู้ชายตัวจริงไม่ละทิ้งความภักดีเพื่อความหรูหรา ลูกผู้ชายตัวจริงไม่ทอดทิ้งคนที่ปรากฏตัว เมื่อถึงเวลาสำคัญที่สุดใบหน้าของแดเนียลซีดเผือด เขามองพื้นด้วยความละอายใจ ในทุกสิ่ง เอมมาเพียรไม่เคยสูญเสียคุณค่าของเธอ เธอไม่เคยต้องพิสูจน์อะไรให้ใครเห็น ในห้องนี้ แจ็คเดินไปที่โต๊ะของเอมมา ฝูงชนแยกออกจากกันเหมือนสายน้ำต่อหน้าเขา เขาคุกเข่าลงข้างเก้าอี้ของเธอ เปิดกล่องกำมะหยี่อีกครั้ง ภรรยาผมอยากให้เธอมีสิ่งนี้ เธอเล่าให้ผมฟังเมื่อคืนก่อนที่เธอจะเสียชีวิต หาพยาบาลเทวดาคนนั้นให้สร้อยข้อมือผม บอกเธอว่าขอบคุณผมเก็บมันไว้3 ปีแล้ว หวังว่าสักวันหนึ่งผมจะได้พบคุณ เขาวางสร้อยข้อมือไว้ในมือที่สั่นเทาของเอมม่า เอมม่ารับมันไป มือของเธอสั่นมากจนแทบจะจับไม่อยู่ แจ็คพูดเบาๆตอนนี้ แต่ไมโครโฟนยังคงจับได้ทุกคำ คุณดูแลเธอในขณะที่ไม่มีใครดูแลได้ คุณบอกเธอว่าไม่ต้องกลัว นั่นคือวิธีที่ผมรู้ว่าคุณเป็นใครจริงๆ คุณไม่เคยสูญเสียคุณค่าของตัวเอง คุณแค่ลืมมันไปชั่วขณะ เอมม่าร้องไห้สะอึกสะอื้นอย่างหนัก พูดไม่ออกท่ามกลางน้ำตา แจ็คดึงผ้าเช็ดหน้าออกมาจากกระเป๋า ยื่นให้เธออย่างอ่อนโยนแล้วเขาก็ลุกขึ้นยืน เผชิญหน้ากับฝูงชนเป็นครั้งสุดท้าย นั่นคือทั้งหมดที่ผมอยากจะพูด ขอบคุณเสียงปรบมือดังกึกก้องไปทั่วห้องบอลรูม ดังสนั่นหวั่นไหว ผู้คนลุกขึ้นปรบมือร้องไห้โห่ร้อง บางคนเช็ดน้ำตา คนอื่นกอดกัน พลังงานเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง วิกตอเรียเจ้าสาว ยืนแข็งทื่ออยู่ที่โต๊ะอาหาร งานแต่งงานที่สมบูรณ์แบบของเธอกลับรู้สึกว่างเปล่าไร้ความหมาย แดเนียลเจ้าบ่าว ลุกขึ้นยืนอย่างกระทันหัน เดินออกจากห้องบอลรูม หันหน้าเข้าห้องไม่ได้ เผชิญหน้ากับสิ่งที่เขาโยนทิ้งไปไม่ได้ แจ็ค ส่งไมโครโฟนคืนให้พิธีกร แล้วนั่งลงข้างๆเอมม่า เธอคว้ามือเขาไว้แน่น ยังคงร้องไห้ขอบคุณ เธอกระซิบเขาบิดกลับ ไม่ขอบคุณ เสียงปรบมือยังคงดังต่อเนื่องเป็นเวลา1 นาทีเต็ม คลื่นเสียงดังไปทั่วห้องบอลรูม ผู้คนที่เคยกระซิบเรื่องร้ายๆเกี่ยวกับเอมม่า เมื่อไม่กี่นาทีที่แล้วดูละอายใจ อับอายกับพฤติกรรมของตัวเอง หญิงสูงวัยคนหนึ่งจากโต๊ะของเอมม่าลุกขึ้นยืนอย่างช้าๆ เธอเดินไปหาเอมม่าพร้อมกับน้ำตาคลอเบ้า เธอกอดเธอแน่น ฉันขอโทษที่ตัดสินเธออย่างรุนแรง นั่นมันผิดมาก คนอื่นๆทำตามเธอ ทีละคนมาที่โต๊ะของเอมม่า ขอโทษและแสดงความยินดีอย่างจริงใจ คุณเป็นคนที่น่าทึ่ง สิ่งที่คุณทำนั้นงดงาม ขอบคุณสำหรับสิ่งที่คุณทำเพื่อผู้หญิงคนนั้น เพื่อแกรส เราทุกคนคิดผิดเกี่ยวกับคุณ โปรดยกโทษให้เราเอมม่าหยุดร้องไห้ไม่ได้ แต่ตอนนี้มีน้ำตาแห่งความโล่งใจ ที่ได้รับการยืนยันถึงการเยียวยา แจ็คยืนอยู่ข้างๆเธอตลอดเวลา ปกป้องพื้นที่ของเธอ ตรวจสอบให้แน่ใจว่าเธอไม่ได้ตกตะลึงกับความสนใจที่จู่ๆก็ วิกตอเรียเดินเข้ามาอย่างช้าๆจากอีกฟากของห้อง ใบหน้าของเธอซีดเซียวเธอดูตัวเล็กลง เอมม่าดูซีดเซียวลงอย่างบอกไม่ถูก เธอหยุดพูดกลางคัน หาคำที่เหมาะสมไม่ได้ เอมม่าเงยหน้ามองเธอด้วยดวงตาแดงก่ำเธอเช็ดน้ำตาออก ฉันหวังว่าคุณจะมีความสุขฉันมีความสุขจริงๆ ฉันหมายถึงอย่างนั้น ดวงตาของวิกตอเรียเต็มไปด้วยน้ำตาเป็นครั้งแรก คืนนั้นเธอพยักหน้าครั้งหนึ่ง พูดไม่ออกจากนั้นเธอก็หันหลังเดินจากไปอย่างเงียบๆ พิธีกรพยายามอย่างสุดความสามารถที่จะเปิดเพลงอีกครั้ง เพื่อนำการเฉลิมฉลองกลับมา แต่พลังงานได้เปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง งานเลี้ยงต้อนรับรู้สึกแตกต่างไปจากเดิม ดูหม่นหมองลงครุ่นคิดมากขึ้น แขกหลายคนออกจากงานก่อนเวลาด้วยความไม่สบายใจ กับความรู้สึกหนักอึ้งจากสิ่งที่พวกเขาได้เห็น คนอื่นๆอยู่ต่อ แต่พวกเขาอยู่ต่อเพราะอยากคุยกับเอมม่า เพื่อพบกับแจ็คอย่างจริงใจ 1 ชั่วโมงต่อมา แจ็คและเอมม่าก้าวออกมาสู่อากาศเย็นสบายยามค่ำคืน ความแตกต่างจากห้องบอลรูมที่ร้อนอบอ้าวทำให้รู้สึกสดชื่น เอมม่าถือกำไลทั้งสองข้างไว้ในมือ ข้างหนึ่งเธอใส่มาหลายปีเพื่อเตือนใจถึงแดเนียล และอันใหม่จากแกรส ฉันไม่รู้เรื่องเกี่ยวกับภรรยาของคุณเลย ฉันจำหน้าเธอไม่ได้ด้วยซ้ำ แจ็คยิ้มให้เธออย่างอ่อนโยน คุณคงคุยกับคนไข้เป็นสิบสิบคน ทุกวันแต่เธอจำคุณได้อย่างชัดเจน เธอพูดถึงคุณจนถึงวินาทีสุดท้าย เอมม่าเงยหน้ามองเขาด้วยแววตาประหลาดใจ ทำไมคุณไม่บอกฉันก่อนหน้านี้ ตอนที่เราเจอกันที่สวนสาธารณะ แจ็คยักไหล่กว้าง เพราะคุณต้องการคนที่เชื่อมั่นในตัวคุณ เพราะคุณไม่ใช่คนที่เป็นหนี้คุณ ฉันอยากให้คุณรู้คุณค่าของตัวเองก่อน ก่อนอื่นใดเธอหัวเราะทั้งน้ำตา เสียงหัวเราะที่จริงใจคุณดีเกินกว่าจะเป็นจริง คุณไม่ใช่ของจริงเขายิ้มให้เธออย่างอบอุ่น ฉันจริงจังและเหนื่อยมาก ชีวิตพ่อเลี้ยงเดี่ยวไม่ค่อยมีเวลาให้นอน พวกเขาหัวเราะด้วยกัน แล้วความตึงเครียดก็สลายไป เอมม่าค่อยๆถอดสร้อยข้อมือเก่าของเธอออก สร้อยข้อมือของแดเนียลแฟนเก่าของเธอ เธอมองมันอยู่นานวินาทีนั้น แล้วเธอก็ทิ้งมันลงถังขยะใกล้ๆอย่างตั้งใจ เธอหยิบอันใหม่ขึ้นมาอย่างระมัดระวัง อันที่มาจากแกรสภรรยาของแจ็ค จากผู้หญิงที่เธอปลอบโยนในช่วงเวลาสุดท้าย อันนี้ใส่ได้พอดีกว่าอยู่แล้ว มันรู้สึกถูกต้องแจ็คยื่นแขนให้เธอ เหมือนสุภาพบุรุษที่พร้อมจะจากไป เธอจับแขนเขาด้วยความขอบคุณ จริงๆ แล้วฉันคิดว่าฉันอยากอยู่ต่ออีกสักหน่อย ฉันอยากจดจำความรู้สึกนี้ วินาทีนี้ เขาพยักหน้าด้วยความเข้าใจ แล้วเราจะอยู่ต่อตราบเท่าที่เธอต้องการ พวกเขาเดินกลับเข้าไปในห้องบอลรูมด้วยกัน เคียงข้างกันครั้งนี้ ศีรษะของเอมม่าเชิดขึ้นสูง ไหล่ของเธอกลับมาคุณค่าของเธอกลับคืนมา ไม่ใช่ด้วยความโกรธหรือการแก้แค้น แต่ด้วยศักดิ์ศรีและความจริง เอมม่าหายดีแล้วแจ็ครักษาสัญญา1 ปีต่อมา เอมม่ายืนอยู่บนเวทีเล็กๆในห้องประชุม ห้องที่เต็มไปด้วยผู้คนประมาณ50 คน ที่มาให้กำลังใจเธอนี่ไม่ใช่งานแต่งงาน นี่คือสิ่งที่มีความหมายมากกว่านั้น มันคือการเปิดตัวมูลนิธิ ป้ายด้านหลังเธออ่านว่าตัวอักษรหนา มูลนิธิเกรซสนับสนุนผู้หญิงผ่านช่วงเปลี่ยนผ่าน แจ็คนั่งแถวหน้า ลิลลี่ลูกสาวของเขานั่งข้างๆ ทั้งคู่ยิ้มให้เธออย่างภาคภูมิใจ เอมม่าถือไมโครโฟนในมือ เธอรู้สึกประหม่าแต่ก็มั่นใจ พร้อมที่จะแบ่งปันเรื่องราวของเธอ ปีที่แล้วฉันไปงานแต่งงาน งานแต่งงานของแฟนเก่าฉันกับผู้หญิงอีกคน ตอนนี้เธอยิ้มให้กับความทรงจำนั้น ฉันไป เพราะฉันคิดว่าฉันต้องพิสูจน์บางอย่างให้ทุกคนเห็น ว่าฉันลืมเขาไปแล้วว่าฉันเข้มแข็ง เธอหยุดเพื่อตั้งสติ แต่ฉันไม่เข้มแข็งฉันรู้สึกอับอายขายหน้าภายในใจ รู้สึกสูญเสียและโดดเดี่ยว เธอมองตรงมาที่แจ็ค แล้วก็มีใครบางคนเตือนฉันว่าฉันเป็นใคร ไม่ใช่ด้วยการชมฉัน แต่ด้วยการแสดงให้เห็นว่าความเมตตาไม่เคยสูญเปล่า ในโลกนี้เสียงของเธอกลับแข็งแกร่งขึ้น มูลนิธินี้สร้างขึ้นสำหรับผู้หญิงที่รู้สึกเหมือนที่ฉันรู้สึก ผู้หญิงที่ถูกทิ้งไว้ข้างหลังถูกทรยศถูกทำให้อับอาย เธอยกข้อมือขึ้น กำไลเงินสะท้อนแสงและเปล่งประกาย ผู้หญิงที่ต้องจดจำคุณค่าของตัวเอง ฝูงชนปรบมืออย่างอบอุ่น เรามีบริการให้คำปรึกษาการฝึกอบรม ชุมชนสนับสนุนทางกฎหมาย ทุกสิ่งที่ฉันหวังว่าจะมีในช่วงเวลาที่มืดมนที่สุด ดวงตาของเอมม่าเต็มไปด้วยน้ำตา แต่ครั้งนี้เป็นน้ำตาแห่งความสุข และเราตั้งชื่อมันว่าแกรส ตามชื่อผู้หญิงคนนั้น ซึ่ง โอสอนฉันว่าการปรากฏตัวต่อหน้าคนแปลกหน้าสำคัญจริงๆนะแจ็คก็ตาแฉะเหมือนกัน เขาพึมพำข้ามห้อง ขอบคุณหลังงานจบ เอมม่ากับแจ็คเดินออกไปข้างนอกกับลิลลี่ สูดอากาศยามเย็น เด็กหญิงตัวน้อยจับมือทั้งสองข้างแน่น กระโดดไปมาอย่างมีความสุข คุณเอมม่าคุณกับพ่อจะแต่งงานกันเร็วๆนี้ไหม เอมม่าหัวเราะอย่างจริงใจแจ็คหน้าแดง ลิลลี่นั่นไม่เหมาะสม เด็กหญิงยิ้มอย่างซุกซน คุณชอบเธอแบบไหน เธอชอบคุณ นั่นคือสิ่งที่ผู้ใหญ่ทำเมื่อพวกเขาชอบกัน เอมม่าคุกเข่าลงที่ระดับสายตาของลิลลี่พร้อมรอยยิ้ม พ่อกับแม่กำลังค่อยๆทำความเข้าใจกัน ทีละก้าวโอเคไหม ลิลลี่กอดเธอแน่นโอเคไหม แค่อย่านานเกินไปก็พอ แจ็คอุ้มลูกสาว แกว่งเธอไว้บนไหล่ เธอหัวเราะคิกคักเอมม่ายืนอยู่ข้างๆพวกเขา มองพระอาทิตย์ตกดินแต่งแต้มท้องฟ้าเป็นสีส้มและชมพู เสียงภาคแจ็คพูดบางคำอวยพรก็เพื่อความรัก บางคำก็เพื่อความภาคภูมิใจของฉันคือศักดิ์ศรี และเพื่อผู้หญิงที่สอนให้ฉันพูดมันอีกครั้ง กล้องค่อยๆถอยกลับ เงาร่างสามร่างตัดกับท้องฟ้าสีส้ม พ่อเลี้ยงเดี่ยวลูกสาวของเขา และผู้หญิงที่เรียนรู้ เธอไม่เคยต้องการการยอมรับจากคนที่จากไป ต้องการเพียงจากคนที่ยังอยู่ เสียงเพลงค่อยๆจางลงข้อความบนหน้าจอปรากฏขึ้น ความแข็งแกร่งที่แท้จริงไม่ใช่การพิสูจน์ว่าคุณก้าวต่อไปแล้ว แต่เป็นการตระหนักรู้ คุณไม่จำเป็นต้องพิสูจน์อะไรเลย จางลงเป็นสีดำสมัครสมาชิก หากคุณเชื่อ ความรักที่สร้างขึ้นจากความเคารพจะคงอยู่ยาวนานกว่าเสมอ ความรักที่สร้างขึ้นจากความภาคภูมิใจ